เดูดฝุ่นไนแถวนี้เนี่ยไม่กวาดมีทําไมไม่ใช้มาใช้เครื่องดูดฝุ่นทาไมฮะเห็นไหมฉันดูหนังอยู่เนี่ยเปองไฟไหมขอโทษค่ะพอดีหนูเห็นแม่นั่งอยู่หนูกลัวว่าฝุ่นมันจะปุกหนูก็เลยใช้เครื่องดูดฝุ่นค่ะแล้วที่แกใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเสียงมันไม่ดังหรือไงฮะอีบ้าขอโทษค่ะคือ เกิอดอะไรขึ้ในะแม,ม่นั่โอ้ลูกคิวตายเพิ่งกลับมาบ้านเหนื่อยๆนะทำงานมาเหนื่อยไหมลูกเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วลงมาทานข้าวกันนะลูกนะนะไปะได้ครับไปไปเป็นอะไรอ่ะสบายหรือเปล่ามันจะเป็นอะไรมันก็นอนทั้งวันแหละนี่มันลุกเพิ่งลุกขึ้นมาเนี่ย นอนทั้งวันไม่สบายใช่ไหม,ไมผมพาไปหาหมอ,อไหม,ไมไะจะไปทำไมให้มันเปืองเงินเปืองทองหายาพารากินสักไม่สองไม่ก็หายแล้วทำเป็นสำออยอีนี่ ถ้าคุณเป็นอะไรคุณบอกผมนะเพราะว่าคุณเป็นเมียมผมนะไี่ไม่เป็นอะไรหรอกคะ่ะคุณทำงานมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำเถอะคุณแม่รอทานข้าวอยู่โอเคถ้าคุณเป็นอะไรหรือมีอะไรเนะี่ยคุณรีบบอกผมเลยนะผมจะพาคุณไปหาหมอ นั้นเถอค่ะโอเคอ้มานั่งนี่สิลูมานั่งกับแม่มามามานั่งกับแม่มาทำงม,ม,นนมข้าวกันนะี้ อันน S. <S mmm. à, ี้ดิอนีอร่อยมากเลลูนี่นโอ้แแม่ให้โนี่นะกินีนี่อร่อยกันเรานอยกลยวอันนี้ดิทำทำของปด ใส่ย oh, oh, uh. uh, uh. uh, <terror> ี่เด้ออร่อยยอ้ยขอโป๊ดของหนูเลยดิลูกขอบอาไปลูกกินกันเลยมั่มาคิวคิวเดี๋ยวดิตักอันนี้ให้นะคะสุดจกันคิว อ่ะกินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆแม่อยากให้ลูกกินเยอะๆนะลูก ฟ้าแกช่วยหาบ้านช่องฉันหน่อยได้ไหมคือฉันอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้วอ่ะเปล่าฉันไม่ได้มีปัญหาคิแต่ฉันโดนแม่สามีว่าทุกวันเลยอ่ะเขาหาเรื่องฉันทุกวันเลยจะขืนเป็นแบบนี้ต่อไปฉันก็ อยคงไปไม่รอดแน่ๆฉันไม่ไหวแล้ว่ะแกแกช่วยหาบ้านฉันหน่อยนะเพื่อฉันจะทำอะไรอะไรเป็นอ้นีก็ของเพื่อนเหรอถ้าแกทนไม่ไหวอ่ะแกก็ออกไปจากชีวิตลูกฉันสิแกอยู่ทำไมแกจะแม่ได้อยู่ทำไมแม่แมบบ่ สทำอย่างนี้นะคะของโทรศับหนูขึคืนค่ะแม่ขอโทรศัพท์หนุขึคืนนะคะแม่แม่แม่แกแั้สู้ฉันเหรอเปล่ค่ะไม่ได้ทำนะแกจะสู้ฉันใช่ไหมเปล่าค่ะแม่แม่ย่าแม่ย่าแม่ย่าแ่ย่าใช่ใช่เหรอฮะ่ แกสู้ฉันเหรอแกสู้ฉันเหรอแกจะไปไหนแกจะไปไหนแกจะไปไหนแกสู้ฉันเหรอแกถือไม่กอะมีจะตีฉันเหรอ มันร้ายนะแมมันจะฆ่าแม่ดูสิมันถือไม่กวาดมาเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวก่อนค่ะพี่คะก่อนที่พี่จะตัดสินใจอะ่ะพี่ช่วยดูคลิปนี้ก่อนค่ะอะไรของแก เราได้ยินเสียงโวยวายก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะแม่เปล่านะคิวมันจะทำร้ายแม่เขาดูแลผมดูแลแม่ดีทุกอย่างทำไมแม่ต้องเกลียดรี่ด้วยแต่มันร้ายกับแม่อะผมผิดทังในตัวแม่มากเลยนะครับผมว่าต่อไปนี้ ผมให้รีอยู่ที่นี่ไม่ได้เองนะครับผมขอโทษนะครับแม่อย่านะอย่านะคิวคิวอย่าคิวคิ <S 1> <S 1> <S วคิวเพราะเกมนันตั้งกว่า